เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณแม่กับลูกคู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ที่เขาไม่ได้เจอกันกว่า 30 ปี แต่เพราะ Facebook เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้พวกเขาได้เจอกัน เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะที่ขนส่งหาดใหญ่นี่เป็นภาพนะคะของการแสดงความดีใจค่ะที่นางวิภาวดีทิสอนหรือว่าพี่กล้วยอายุ 54 ปีชาวอุดรธานีค่ะ ไปรอรับลูกชายที่สถานีขนส่งหาดใหญ่ ซึ่งเดินทางมาจากเชียงรายด้วยรถทัวร์โดยสาร 2 วัน 2 คืนเลยค่ะ โดยเธอเนี่ยนะคะไปรอรับลูกแล้วก็ น้าของลูกเนี่ยนะคะอย่างตื่นเต้นทันทีที่พบหน้าเนี่ยแหละค่ะเป็นวินาทีที่ ลูกเนี่ยนะคะที่ไม่ได้เจอกันกว่า 30 ปี เจอแม่ปุ๊บเนี่ยคุกเข่าเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต่างคนก็ต่างร้องไห้ นะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้เจอกันเลยกว่า 30 ปีอย่างที่บอกนะคะ บอกว่าลูกชายเนี่ยนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแยกจากกันตั้งแต่อายุได้ประมาณ 3 ขวบ โดยทันทีที่รถทัวร์หรือว่าโดยสารมาถึงเนี่ยนะคะที่ชานชาลาเนี่ย ต่างคนก็ต่างโผกอดน้ำตาเนี่ยอาบแก้มเลยนะคะคือไม่มีคำพูดอะไรแค่ร้องไห้ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นคำพูดที่ดีที่สุดแล้วนะคะ โดยคุณวิภาวดีบอกเขาว่า ลูกชายเนี่ยนะคะที่เธอสวมกอดเนี่ยเป็นเรื่องโชคดีค่ะ เนื่องจากว่า เธอเนี่ยนะคะเล่น Facebook ค่ะ แล้วก็ได้มีการพยายามที่จะ search หาชื่อลูกชายมาโดยตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เธอ search ชื่อหรือว่าค้นหาชื่อนะคะ ของลูกชายแล้วก็นามสกุลเข้าไป ปรากฏว่าดีดชื่อขึ้นมา เธอก็เลยเข้าไปสอบถามว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร จนกระทั่งค่ะ เธอได้รับคำตอบว่าชายคนนี้ที่เธอ search ชื่อหรือว่าค้นหาชื่อใน Facebook คือลูกชายที่แยกจากกันมาเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ซึ่งพี่กล้วยหรือว่าคุณวิภาวดีบอกค่ะว่าตอนที่ลูกชายอายุได้ 3 ขวบ ตอนนั้นเธอมีปัญหาครอบครัวจนต้องเลิกลากับสามี ช่วงแรกๆก็ได้พบกับลูกอยู่บ้าง แต่ว่าค่อนข้างลำบากเพราะว่าตอนนั้นตัวเองทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ส่วนลูกก็อยู่กับครอบครัวที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย แต่ว่าด้วยชีวิตช่วงนั้นที่ค่อนข้างลำบาก แล้วก็ต้องระเหเร่ร่อนทำงานไม่เป็นหลักแหล่ง ทั้งกรุงเทพบ้างภูเก็ตบ้าง ปัจจุบันเนี่ยเธอก็มาอยู่หาดใหญ่ แล้วก็มีไปทำงานสิงคโปร์เพราะว่าเธอไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่สิงคโปร์นะคะแล้วก็เมื่อชีวิตเริ่มนิ่ง
ค่ะ
จึงพยายามที่จะตามหาลูกชาย เพราะเธอบอกว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่เธอพยายามที่ตามหามาโดยตลอด หลังจากที่อย่างที่บอกแล้วว่าไปค้นหาชื่อของลูกใน Facebook นะคะ ชื่อก็เด้งขึ้นมา พูดคุยสอบถามกันว่าเป็นคนที่ไหนอย่างไรมีญาติพี่น้อง ชื่อนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหม จนกระทั่งค่ะนำไปสู่การนัดเจอกัน ซึ่งจะบอกเลยว่าภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่เธอเนี่ยนะคะไปค้นหาชื่อของลูกเธอใน Facebook ได้เพียงแค่ 4 วันเท่านั้นเอง ลูกชายตัดสินใจค่ะเดินทางมาจากเชียงรายกับญาติเนี่ยนะคะ มาลงที่หาดใหญ่ แล้วก็มาเจอกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะที่เป็นลูกชายเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่คิดเลยว่าชาตินี้จะได้เจอหน้าแม่อีกแล้วนะคะ แล้วก็ในขณะที่ผู้เป็นแม่ก็คือนางคุณวิภาวดีบอกว่าตัวเองรู้สึกผิดมาโดยตลอดค่ะที่ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูลูก แต่ที่ดีใจที่สุดก็คือลูกชายไม่ได้โกรธและให้อภัย โดยบอกว่าตัวเองจะพยายามที่ผ่านมาพยายามตามหาคือต่างคนต่างตามหา
ค่ะ
แม่อีกคนหนึ่งก็ตามหาลูกนะคะ แล้วก็ลูกชายเองก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยนะคะ ก็จะไม่มีการแยกจากแม่อีกแล้ว หลังจากนี้ค่ะก็จะนำแม่เนี่ยนะคะไปอยู่ด้วย
ค่ะ
ที่เชียงราย แล้วก็จะใช้ชีวิตกันแบบแม่ลูกอย่างนี้ละค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าแม่ลูกคู่นี้ก็ใช้ชีวิตกันอยู่ที่หาดใหญ่ แล้วก็มีการพาไปทำกิจกรรมกับครอบครัวพาไปท่องเที่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีภาพบรรยากาศเหล่านั้นมาให้ผู้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะนะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่หลังจากที่เล่น Facebook